สวัสดียามเย็นครับวันนี้อยู่ที่ สวนอะโวคาโดบ้านไร่บารมี ตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศค่ำๆยามเย็น หลังจากสงกรานต์ ก็มีฝนตกลงมาเหมาะมากที่จะปลูกอะโวคาโดเพิ่มอีกสักหนึ่งต้นนะเพราะเพราะว่าปลูกแทนต้นที่ตายเดี๋ยวมาดูกันครับคร่าวๆง่ายๆนะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงอะโวคาโด แปลงใหม่นะครับเพิ่งปลูกได้หนึ่งปีแต่มีต้นที่ตาย ก็จำเป็นต้องปลูกซ่อมเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกซ่อมกันนะครับว่า ปลูกยากไหมนะ ง่ายๆเดี๋ยววันนี้จะให้คุณนิพนธ์นะครับสาธิต คุณนิพนธ์เพื่อนผมเองนะสาธิตวิธีการปลูกอะโวคาโดเริ่มเริ่มจากขุดหลุมเลยเนาะนิพนธ์เนาะ นี่นะครับเราก็ได้นำต้นอะโวคาโด เลือกเลือกพันธุ์ที่ดีอันนี้เป็นต้นอ่าเป็นต้นพื้นเมืองหรือต้นแฮทแล้วคุณนิพนธ์
พื้นเมือง
อ๋อพื้นเมืองเหรอ
คือณตอนนี้เรา เน้นเอาพื้นเมืองที่มันแข็งแรงแล้วเราก็จะได้มา ต่อยอดติดตาหรืออะไรก็ว่ากันไปอีกรอบนึง
อ๋อปลูกพื้นเมืองก่อน อันนี้คือหลุมใช่ไหม
ใช่มันหลุมเดิมที่มันตายไม่ได้
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวคุณนิพนธ์จะทำให้ดูนะครับว่าปลูกยังไงนะ
ฮะ ไอ้ปลูกอ๋อปลูก แล้วปลูกมันไม่ยากปลูกแล้วก็ปลูก
ไม่มันจะขุดหลุมลึกขุดหลุมอะไรยังไงเดี๋ยวให้ผู้ชมได้ดูด้วยนะ
อ่าได้ได้
ง่ายๆนะครับ
แล้วก็ขุดไปเลยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกพอดีเนาะดินก็จะขุดง่ายนิดนึง อาศัยจังหวะนี้แหละครับปลูกซ่อมเลย เดี๋ยวให้คุณนิพนธ์เตรียมหน้าดินนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ นี่นะครับแปลง ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันตรงนี้คือแปลงที่ติดผลผลิตแล้วนะติดลูกแล้วนะ เดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวแปลงนี้จะทำคลิปต่างหากนะครับแยกออกจากคลิปนี้นะจะ วันนี้คลิปนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการปลูกก่อน ง่ายๆไม่ยากใช่ไหมคุณนิพนธ์ ทำไมเราไม่เอาพันธุ์ที่เป็น
คือ
ตัดยอดแต่ต่อต่อยอดแล้วมาปลูกเลยครับ
ถ้าถ้าเราเอาอย่างนั้นมาเนี่ย คือราคาณตอนนี้ก็น่าจะ ต้นละประมาณแปดร้อย
โอ้ แล้วทำไมเราต้องใช้วิธีนี้ใช่ไหมแล้วมันถูกลงใช่ไหม
ถูกลงเพราะว่าเรามีของเราแล้วไง เรามีต้นที่มันโตแล้วเราก็เอายอดของเรามา
อ๋อเราไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์ใหม่มาอ๋อเข้าใจเข้าใจละ
ใช่ใช่
แสดงว่าผมต้องเริ่มปลูกจากต้นแรกก่อนนะแล้วต้นต่อไปก็ขยาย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 ถูกไหมสำหรับเกษตรกรที่มีทุนค่อนข้างจำกัดนะครับก็ใช้วิธีนี้นะก็คือขยายกิ่งจากต้นแม่ที่เราซื้อมาแพงๆนะครับเอามาเอามาปลูก เอามาเสียบยอดกับ
แต่ถ้าใคร
กิ่งพื้นเมือง
ไม่ไม่อยากรอก็ถ้ามีตังก็ทำได้
ถ้ามีเงินเยอะ
อืมก็ทำไป
ก็ปลูกไปเลยนะต้นละแปดร้อย
ใช่
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแล้วแต่สะดวกนะ
เออเอาแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่บางท่านสะดวกแล้วอย่างนี้ขุดหลุมยังไงครับ พูนขึ้นเหรอ
พูดนิดหน่อย
แค่นี้นะ
คือเราเอาแบบไม่ซีเรียสเนาะเอาแบบ
ตายก็ช่าง
เออเราแต่เราแบบเราก็เคยปลูกมาอย่างนี้มันก็อ่ะมันก็ติดอยู่อะไรเออ
มันก็รอดใช่ไหม ก็มีต้นเป็นอายุหนึ่งปีละ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะว่าต้น
ไม่ แล้ว
ต้นที่เป็น
แล้วต้นพื้นเมืองนี้เราไปหาซื้อจากที่ไหนหรือยังไงคุณนิพนธ์
เขาก็จะมีขายอยู่นะ เขาทำอย่างเงี้ยขาย
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้นละสิบยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ไม่เกินเนี่ย
อ๋อ อ่าแล้วก็ฉีกถุงต้องตัดรากไหม
ตัดรากนะ บอกนะ
ตัดรากกดไหม เขาบอกพันธุ์พื้นเมืองนี่มันทนใช่ไหม
ทนมากครับ
มันจะไม่ยอมตายใช่ไหม
จริงๆ จริงๆมันก็ จริงๆไม่ว่าไม่ว่าผลไม้อะไรเดี๋ยวนี้เขาก็เขาก็อย่างนี้นะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรืออะไรเขาก็ ใช้ พันธุ์พื้นเมืองภายในแล้วมาต่อยอดมะม่วงมะม่วง ก็จะ
ขุดหลุมแค่นี้นะจอบเดียวเนี่ยนะ
อืม
เออก็ง่ายนะไม่ยากนะ
เอาแบบเอาแบบง่ายๆ
บางทีผมปลูกทุเรียนนี่ผมต้องแบบขุดหลุมใหญ่ๆแล้วก็เอาแกบลงก่อนเพราะว่าดินโอ้ตรงนี้มันดินร่วนเลยนะมันไม่ใช่ดินเหนียวเนาะ ปลูกอะไรก็งามนะตรงนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลบ้านไร่นะ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ
ให้เขารับแดดหน่อย
แค่นี้นะ
นี่แหละก็ประมาณนี้แหละ
ดูทิศทางใบนิดนึง
สำหรับผมนะผมว่าเขาให้เขารับแดด
ส่วนน้ำนี่คือต่อไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้อันเดิมเดิมๆเลย ต้นนี้เขาตาย
อืม
ส่วนมากที่เขาปลูกก็คือเขาก็จะ อันนั้นลงไปแล้วก็ให้เม็ดตรงเนี้ย ตรงเม็ดเดิมเขานี่โผล่ดินหน่อยนึง
คล้ายๆ
ใกล้ๆ
คล้ายๆทุเรียนเหมือนกันนะ
เกือบจะเหนือดินนะเออใช่
ปลูกให้ลอยรากนิดนึงเนาะ แล้วก็กดให้แน่น
เออ
อ่าแค่นี้นะ
นิดนึง
เดี๋ยวต้องคอยติดตามนะครับว่าจะรอดไหม
เออใช่
นะ แต่ที่สวนนี้มีมีมีออกลูกมั้งหรือยังที่สวนนี้ของคุณนิพนธ์เนี่ย
ปีนี้เป็นดอกปีแรกนะแต่แต่ไม่ติด
แปลงนี้นะครับหนึ่งไร่ห้าสิบต้นเริ่มมีดอกแต่ยังไม่ไม่ให้ผลผลิต
ใช่
ก็ ไม่เป็นไรครับเรารอไปเรื่อยๆ
เราต้องต้องใจเย็นเนาะ บางทีของพวกนี้มัน เราจะรีบไม่ได้ เป็นของที่รีบไม่ได้ ไม่เหมือน
กี่ปีมันจะให้ผลผลิตเนี่ย
ปีที่ปีที่คือ มันมันบอกไม่ได้มัน เอางี้ต้องบอกว่าถ้าคนเขาดูแลดี มืออาชีพ ที่เขาเฝ้าไร่เฝ้าสวนอยู่ตลอดเนี่ยนะ ปีที่สองอ่ะได้ผลแล้วผมว่า
สองปีใช่ไหม
ไม่หมายถึง
มันเริ่มให้ผลผลิตใช่ไหม
หมายถึงถ้าต่อยอดนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าอย่างนี้เราก็อาจจะปีสองปีเราถึงจะ ต่อยอดได้อะไรเงี้ย
แล้ว คือต้องรอสองปีถึงจะไปต่อยอดเป็นพันธุ์ดีใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละเออ
ให้มันแข็งแรงก่อนเนาะ
ใช่ให้แข็งแรง
ให้น้ำก็ตามปกติให้น้ำยังไงเนี่ย
น้ำก็นี่นี่เลย เขาปล่อยมา
เอ่อ
ประมาณวันสองวันสามสิบนาทีสองวันสามสิบนาทีที่ที่นี่ที่นี่ใช้นะ
สองวันครั้ง ต่อปริมาณน้ำประมาณร้อยลิตรนะเนาะชั่วโมง สามสิบนาทีก็ประมาณห้าสิบลิตรนะนะ
ได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าหัวนี้หัวสปริงเกอร์ตัวนี้น่าจะร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะหัวผีเสื้อ บรรยากาศดีนะครับที่นี่นะ เหมาะสำหรับ การปลูก ผลไม้ จริงๆเมื่อก่อนชาวบ้านเขาก็ปลูกอะไรนะคุณนิพนธ์
แถวนี้ก็มัน มันบ้าง พริกบ้าง
แต่ตอนนี้จากมันจากพริกผมสังเกตเห็นนะ
เป็นเป็นพืชไร่
ตอนนี้ผมสังเกตเห็นเป็นอ่าเป็นทุเรียน
อืม
เป็นสตอ เป็นอะโวคาโด
ใช่
พืชมูลค่าสูงนะ
ต้องบอกว่าสตอที่เนี่ย รสชาติดีมากนะ ผมซื้อมากินเนี่ย
ตรงนี้ก็ อยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะเพื่อนๆนะ
มองเห็นอยู่นะ
ตรงยอดตรงนั้นคืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับพอถึงอ่าฤดูดอกกระเจียวบานชาวบ้านก็จะนำผลผลิตอ่าประเภททุเรียน ส้มโอนะ แล้วก็มีสตอด้วยนะไปขายที่
ต่อเยอะมาก
หน้าที่ทำการอุทยาน ถ้ามาเที่ยวก็มาอุดหนุนชาวบ้านส่วนมากก็จะเป็นผลผลิตของชาวบ้านแถบนี้นะครับ เคลียร์หญ้าตรงใกล้ๆต้นสักประมาณ ครึ่งเมตรได้เนาะโดยรอบรัศมีวงกลมประมาณหนึ่งเมตรเคลียร์วัชพืชออกนะครับ
ใช่ก็ประมาณเนี้ย ที่นี่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะ
เน้นเป็นอินทรีย์ใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดเลยเนี่ยที่นี่เขาจะเน้นอ่ะ ต้องตัดอย่างเดียวหญ้าตัด
อ๋อครับผม
จะไม่ใส่ฉีดยาฆ่าหญ้าจะไม่ใช้เลย
ดีมากดีมากครับ
ที่นี่เขาเขาเขา เขาตั้งใจอย่างนั้น
เพราะเราปลูกไว้กินเองด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วเราก็ ถ้าจะ ถ้าจะมีไว้ขายบ้างเราก็ ให้มันเป็นอะไรที่มัน
เพื่อสุขภาพเนาะ
เออ
เพื่อสุขภาพ
ให้มัน ให้มันดีไปเลย ต่อต่อสุขภาพต่อคน ต่อผู้บริโภค
แจ๋วแจ๋วมันเป็นผลไม้เพื่อ สุขภาพอยู่แล้วเนาะ
จริง
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ต้นที่มีผลผลิตแล้วนิดนึงนะ แปลงติดกันเลย นะครับอะโวคาโดตรงนี้นะ อันนี้คือต้นสามปีแล้ว อ่านี่นะครับเพื่อนๆนะต้นที่ติดลูกแล้วนะมีลูกกำลังลูกเล็กๆอยู่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ เป็นอะโวคาโดพันธุ์แฮสเม็กซิโกนะครับ นี่นะฮะ อ๋อเริ่มติดลูกเป็นหย่อมๆ ต้นเขาก็จะประมาณประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาจะโตไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นพืชที่มีอายุยืนยาวพอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ